เคยเป็นไหมครับ คืนที่เงียบสงัด คุณนอนลืมตาโพลงอยู่บนเตียง จ้องมองเพดานห้องที่มืดสนิท ในหัวไม่ได้ว่างเปล่านะครับ แต่มันเต็มไปด้วยเสียงความคิดที่ตีกันยุ่งเหยิง พรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมง งานที่ค้างไว้จะเสร็จทันไหม หรือแม้กระทั่งความกังวลเรื่องพอร์ตหุ้นที่ตัวเลขมันแดงเถือกเมื่อตอนบ่าย คุณหยิบมือถือขึ้นมาดูเวลา ตีสองครึ่ง ความรู้สึกตอนนั้นมันไม่ใช่แค่ความง่วงแล้วครับ แต่มันคือความกลัว กลัวว่าพรุ่งนี้จะตื่นไม่ไหว กลัวว่าจะไม่มีแรงไปสู้รบปรบมือกับโลกภายนอก และในวินาทีแห่งความสิ้นหวังนั่นเองครับ นิ้วของคุณก็เลื่อนไปกดแอปช้อปปิ้งออนไลน์ สั่งซื้อหมอนยางพาราราคาหลักพัน หรือเครื่องพ่นอโรมากลิ่นลาเวนเดอร์ที่เขาเคลมว่าช่วยให้หลับลึก โดยที่ไม่เสียดายเงินแม้แต่บาทเดียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Sleep Economy หรือเศรษฐกิจแห่งการนอนหลับครับ นี่คือธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาลระดับโลก เพราะเขารู้ความลับข้อหนึ่งของสมองมนุษย์ครับ นั่นคือหลักการที่เรียกว่า scarcity หรือความขาดแคลน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกว่าการนอนเป็นของหายาก เป็นทรัพยากรที่มีจำกัด สมองส่วนประมวลผลเหตุผลของเราจะหยุดทำงานครับ และเปิดทางให้สมองส่วนอารมณ์เข้ามาควบคุมแทน เราจะยอมจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อแลกกับคำสัญญาว่าเราจะได้หลับ มันน่าตลกตรงที่ยิ่งเราพยายามซื้อตัวช่วยพวกนี้มากเท่าไหร่ สถิติกลับบอกว่าคนเรายิ่งนอนหลับยากขึ้นเท่านั้น และความน่ากลัวมันไม่ได้หยุดอยู่แค่บนเตียงครับ มันลามไปถึงกระเป๋าตังค์และการลงทุนของคุณด้วย คุณรู้ไหมครับว่าสภาวะสมองที่ขาดการนอนหลับ มีผลลัพธ์ทางชีวภาพคล้ายกับตอนที่คุณเมาเหล้าเลยทีเดียว สมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ที่ทำหน้าที่ตัดสินใจเรื่องเหตุผล ความเสี่ยง และความยับยั้งชั่งใจมันจะทำงานช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ลองนึกภาพตอนคุณเทรดหุ้น หรือกดซื้อเหรียญคริปโตตอนที่อดนอนติดต่อกันดูสิครับ จังหวะที่คุณควรจะ cut loss คุณกลับนิ่งเฉย หรือจังหวะที่มันเสี่ยงเกินไป คุณกลับกล้าใส่เงินหมดหน้าตัก เพียงเพราะสมองของคุณมันล้าจนประมวลผลความเสี่ยงผิดเพี้ยนไปหมด นี่แหละครับคือราคาที่แท้จริงของการนอนไม่พอ มันไม่ใช่แค่ค่ายา แต่มันคือค่าโง่ในการตัดสินใจทางการเงิน ในซีรีส์พิเศษนี้ผมจะพาคุณไปถอดรหัสกลไกนี้อย่างละเอียดครับ ว่าทำไมเราถึงติดกับดักธุรกิจขายความง่วง และอาการที่เรียกว่า Orthosomnia หรือโรคเสพติดการนอนที่สมบูรณ์แบบ มันกำลังกัดกินเงินในกระเป๋า และความสุขของคุณไปได้อย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นนั้น เราต้องย้อนกลับมาดูจุดเริ่มต้นกันก่อนครับ ว่าทำไมของธรรมดาธรรมดาอย่างที่นอนถึงถูกเสกสรรปั้นแต่งจนมีราคาสูงลิ่วได้ขนาดนั้น มันมีวิทยาศาสตร์รองรับจริง ๆ หรือมันเป็นแค่ภาพลวงตาทางการตลาด มาหาคำตอบกันครับ
คุณเคยสังเกตโฆษณาที่นอนสมัยนี้ไหมครับ มันไม่ได้ขายแค่ฟองน้ำหรือสปริงอีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขากำลังขายศัพท์เทคนิคให้กับคุณ Memory Foam เกรดนาซายางพาราอัดฉีดโมเลกุลพิเศษ หรือผ้าหุ้มที่ถักทอด้วยเส้นใยไบโอ ฟังดูขลัง ฟังดูแพง และฟังดูเหมือนว่าถ้าเราได้นอนลงไปแล้ว ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ในทางจิตวิทยาการตลาด นี่คือการใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า the illusion of complexity หรือภาพลวงตาแห่งความซับซ้อนครับ มนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะเชื่อว่า อะไรที่มันดูซับซ้อน มีที่มาที่ไปเป็นวิทยาศาสตร์ และที่สำคัญคือมีราคาแพง สิ่งนั้นจะต้องดีกว่าเสมอ มันคือ placebo effect หรือผลยาหลอกในรูปแบบของเครื่องนอนครับ บางที่แค่คุณจ่ายเงินซื้อที่นอนราคาแสนบาท คืนแรกที่คุณทิ้งตัวลงนอน คุณอาจจะหลับสบายขึ้นทันที ไม่ใช่เพราะที่นอนมันวิเศษหรอกนะครับ แต่เพราะสมองของคุณสั่งให้เชื่อว่ามันต้องสบาย เพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกขัดแย้งในใจ หรือ cognitive dissonance ว่าเราจ่ายแพงไปทำไม นักการตลาดเขาไม่ได้ขายที่นอนครับ เขาขายทางลัด ทางลัดที่จะพาคุณหนีจากความเหนื่อยล้า โดยที่คุณแค่จ่ายเงินก็จบ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ต้องลดกาแฟ ไม่ต้องเลิกเล่นมือถือก่อนนอน แค่ซื้อที่นอนรุ่นท็อป ปัญหาก็ควรจะจบ จริงไหมครับ แนวคิดแบบนี้คุ้นคุ้นไหมครับในโลกการลงทุน มันเหมือนกับตอนที่นักลงทุนพยายามมองหาสูตรลับ หรือเครื่องมือวิเศษนั่นแหละครับ เรายอมจ่ายค่าคอร์สเรียนแพงๆ ยอมซื้อ robot เทรดราคาหลักหมื่นหลักแสน หรือยอมจ่ายค่าธรรมเนียมกองทุนที่แพงกว่าปกติ เพียงเพราะเราเชื่อคำศัพท์หรูๆที่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า ระบบนี้มีอัลกอริทึมซับซ้อนที่ชนะตลาดได้ เรายอมจ่ายเพื่อซื้อความมั่นใจครับ ทั้งที่ในความเป็นจริง การลงทุนแบบเรียบง่ายอย่าง ดี ซี เอ ในกองทุนดัชนี หรือการนอนบนที่นอนธรรมดาแต่รักษาวินัยการนอนให้ดี อาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในระยะยาวด้วยซ้ำ แต่ปัญหามันเริ่มเกิดขึ้นตรงนี้ครับ เมื่อคุณยอมจ่ายแพงแล้ว ซื้อที่นอนที่ดีที่สุดแล้ว จัดห้องนอนจนเหมือนโรงแรม ห้า ดาวแล้ว แต่คืนนั้นคุณก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดี วินาทีนั้นแหละครับ ที่ความกังวลระลอกใหม่จะเริ่มก่อตัวขึ้น แทนที่จะปล่อยวาง คุณเริ่มหันไปพึ่งพาเทคโนโลยี คุณเริ่มสวม Smartwatch เริ่มโหลดแอปจับเสียงกรน เพื่อต้องการวัดผลว่าทำไมฉันถึงยังไม่หลับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะชิ้นใหม่ ที่จะเปลี่ยนให้การนอนหลับพักผ่อนเป็นภารกิจที่ตึงเครียดที่สุดในชีวิตของคุณ มันคืออะไร และมันทำร้ายสมองเรายังไง เราจะไปไขข้อข้องใจนี้กันต่อ เพราะเรื่องนี้อาจจะทำให้คุณมองนาฬิกาข้อมือตัวเองเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ
จำความรู้สึกตอนตื่นนอนเมื่อเช้าได้ไหมครับ สมมติว่าคุณลืมตาตื่นขึ้นมา บิดขี้เกียจแล้วรู้สึกว่า อืม วันนี้สดชื่นจัง ร่างกายกระปรี้กระเปร่าพร้อมลุยงาน แต่แล้วสิ่งแรกที่คุณทำคือการยกข้อมือขึ้นมาดู Smartwatch หน้าจอมันโชว์ตัวเลข Sleep Score หกสิบห้า คะแนน พร้อมกับคำเตือนตัวสีแดงว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ ทันใดนั้นเองครับ ความรู้สึกสดชื่นเมื่อกี้ มันหายวับไปกับตา จู่ๆคุณก็เริ่มรู้สึกเพลียขึ้นมาซะอย่างนั้น เริ่มกังวลว่า เฮ้ย คืนนี้ต้องนอนให้ดีกว่านี้ ต้องทำยังไงให้กราฟ Deep Sleep มันขึ้น ยินดีด้วยครับ คุณกำลังตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า Orthosomnia เขาให้แล้ว นี่คืออาการทางจิตวิทยาแบบใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในยุคดิจิทัลครับ คือการที่เราหมกมุ่นกับการนอนที่สมบูรณ์แบบ จนกลายเป็นความเครียด เราเปลี่ยนการพักผ่อนที่ควรจะเป็นเรื่องธรรมชาติ ให้กลายเป็นภารกิจที่ต้องทำแต้ม ต้องชนะอัลกอริทึมของนาฬิกาให้ได้ มันตลกนะครับ ที่เรายอมจ่ายเงินหลายพันหรือเป็นหมื่น ซื้อนาฬิกามาเพื่อจับผิดตัวเอง เรามอบอำนาจให้ เอ ไอ มาตัดสินความรู้สึกของเรา ถ้ามันบอกว่าเรานอนแย่ เราก็เชื่อว่าเรานอนแย่จริง ๆ ในมุมมองของเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม นี่คือ Gamification Trap หรือกับดักของเกมครับ บริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้ เขาออกแบบมาให้เราเสพติด Feedback Loop เสพติดการเห็นกราฟสวยๆ เสพติดคำชมจากแอป จนเราลืมฟังเสียงร่างกายตัวเอง เรื่องนี้มันสะท้อนภาพชัดเจนมากในโลกของการลงทุนครับ ลองนึกถึงนักลงทุนที่เฝ้าจอตลอดเวลาดูสิครับ คนที่เปิดแอปสตรีมมิ่งดูราคาหุ้นทุก ๆ ห้า นาที หรือคนที่เช็คพอร์ตคริปโตทุกครั้งที่ตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก ทั้งๆที่เราลงทุนระยะยาว แต่เรากลับเอาความสุขและความทุกข์ไปผูกติดกับตัวเลขรายนาทีที่วิ่งขึ้นวิ่งลง พอเห็นพอร์ตแดงนิดหน่อย หรือเห็นราคาหุ้นตก ใจก็เสีย มือไม้สั่น อยากจะขายทิ้ง ทั้งที่พื้นฐานบริษัทไม่ได้เปลี่ยน เหมือนกับที่เราเห็น Sleep Score ต่ำและจิตตกนั่นแหละครับ มันคือ illusion of control หรือภาพลวงตาว่าการที่เราเฝ้าดูมันตลอดเวลา จะทำให้เราควบคุมผลลัพธ์ได้ แต่ความจริงคือ ยิ่งดูบ่อย ความเครียดยิ่งสูง และคุณภาพการตัดสินใจยิ่งต่ำลง และเมื่อความเครียดจากการพยายามนอนมันพุ่งสูงจนถึงขีดสุด เมื่อหมอนแพงๆก็ช่วยไม่ได้ นาฬิกาก็ฟ้องว่านอนห่วย มนุษย์เราก็จะเริ่มมองหาทางลัดขั้นต่อไปครับ ทางลัดที่จะบังคับให้ร่างกายปิดสวิตช์ลงให้ได้ด้วยวิธีใดก็ตาม และนั่นพาเราเข้าสู่โลกของสารเคมีและอาหารเสริมครับ ธุรกิจพันล้านที่ขายความหวังอัดเม็ด มัน work จริงไหม หรือเราแค่กำลังกินความสบายใจเข้าไป
พอเราเริ่มเครียดกับคะแนนการนอน อุปกรณ์เครื่องนอนก็แล้ว แอปติดตามก็แล้ว แต่ตายังแข็งอยู่ ทางออกสุดท้ายที่หลายคนเลือก คือการเดินเข้าหาตัวช่วยที่วางขายอยู่ตามร้านขายยา หรือ shelf อาหารเสริมออนไลน์ครับ เมลาโทนิน กัมมี่เยลลี่ช่วยหลับ วิตามิน บี รวม หรือแม้แต่สมุนไพรสกัดที่ชื่อเรียกยากๆ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมตลาดอาหารเสริมช่วยนอนหลับถึงโตระเบิดระเบ้อในช่วงไม่กี่ปีมานี้ มันไม่ได้เป็นเพราะคนเราป่วยมากขึ้นหรอกครับ แต่มันเป็นเพราะเราอยู่ในยุคของ instant gratification หรือความต้องการผลลัพธ์แบบทันที เราไม่มีความอดทนพอที่จะปรับพฤติกรรม ไม่รอที่จะออกกำลังกาย หรืองดกาแฟ เราต้องการอะไรก็ได้ที่กินปุ๊บ หลับปั๊บ เหมือนการกดสวิตช์ไฟ ในทางจิตวิทยา นี่คือ the magic bullet bias ครับ ความเชื่อที่ว่าต้องมียาวิเศษสักตัว ที่แก้ปัญหาเรื้อรังของเราได้ในพริบตาเดียว โดยที่เราไม่ต้องออกแรง นักการตลาดรู้จุดอ่อนนี้ดีครับ เขาเลยไม่ได้ขายแค่ส่วนผสม แต่เขาขายความมั่นใจ การที่คุณหยิบเมลาโทนินเข้าปากก่อนนอน บางทีฤทธิ์ยาอาจจะยังไม่ออกหรอกครับ แต่ใจคุณมันวางลงแล้ว คุณบอกตัวเองว่าฉันกินยาแล้ว เดี๋ยวต้องหลับแน่ ๆ และนั่นแหละครับที่ทำให้คุณหลับ มันคือ placebo effect หรือผลของความเชื่อล้วนๆในหลาย ๆ กรณี พฤติกรรมชอบทางลัดแบบนี้ อันตรายมากนะครับ เมื่อมันเกิดขึ้นในการลงทุน นักลงทุนจำนวนไม่น้อยครับ ที่พอร์ตเริ่มมีปัญหา หรือขาดทุนหนัก ๆ แทนที่จะกลับมาแก้ที่โครงสร้าง กลับมาดูพื้นฐานหรือวินัยการเงิน เขากลับมองหาหุ้นซิ่ง มองหาเหรียญกาว หรือมองหาข่าววงใน หรือ Insider Tip หวังว่าการลงทุนเปรี้ยงเดียวนี้ จะกู้สถานการณ์ทุกอย่างกลับมาได้ เหมือนกินยาเม็ดเดียวแล้วหายป่วย การอัดเงินซื้อหุ้นปั่นเพื่อหวังคืนทุนเร็วๆ ก็เหมือนการอัดยานอนหลับเพื่อผ่านคืนนี้ไปได้ครับ มันอาจจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ แต่มันกำลังสร้างหนี้สินระยะยาวให้กับระบบร่างกาย และพอร์ตการเงินของคุณ เพราะคุณกำลังพึ่งพาปัจจัยภายนอกที่คุณควบคุมไม่ได้เลย คำถามสำคัญคือ ถ้าวันหนึ่งยาวิเศษเหล่านั้นไม่ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมล่ะ หรือถ้าหุ้นซิ่งตัวนั้นมันไม่วิ่งอย่างที่คิด เมื่อร่างกายเริ่มดื้อยา และพอร์ตเริ่มพังพินาศจากการเสี่ยงโชค เราจะเหลืออะไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูผลกระทบที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ เมื่อการอดนอนและการตัดสินใจที่ผิดพลาด เริ่มส่งผลกระทบเป็นโดมิโน มันไม่ได้ทำลายแค่สุขภาพ แต่มันกำลังกัดกินเวลาซึ่งเป็นต้นทุนที่แพงที่สุดในชีวิตเรา และวงจรนี้น่ากลัวกว่าที่คุณคิดครับ
คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ กลับถึงบ้านอาบน้ำเสร็จ ตัวก็เหนื่อย ตาจะปิดอยู่แล้ว แต่พอหัวถึงหมอนปุ๊บ มือกลับควานหาโทรศัพท์ แล้วก็นอนไถฟีดโซเชียลมีเดีย ดูคลิปสั้นหรือดูซีรีส์ต่ออีกสักตอน รู้ตัวอีกทีตีหนึ่งตีสองเข้าไปละ ทั้งทั้งที่รู้ว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า ทั้งทั้งที่ซื้อที่นอนมาแพง กินยาวิตามินไปแล้ว แต่ทำไมเราถึงยังไม่ยอมหลับ พฤติกรรมนี้มีชื่อเรียกทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมากครับ มันเรียกว่า RevengeBedtimeProcrastination หรือการนอนดึกเพื่อแก้แค้น แก้แค้นใคร แก้แค้นชีวิตช่วงกลางวันครับ เพราะตลอดทั้งวันชีวิตเราไม่ได้เป็นของเราเลย เราต้องทำตามคำสั่งเจ้านาย ตามใจลูกค้า รถติด ประชุมยืดเยื้อ สมองเรารู้สึกว่าเราสูญเสียการควบคุม loss of control ดังนั้นช่วงเวลากลางคืนที่เงียบสงบ จึงเป็นเวลาเดียวที่เราจะทวงคืนอิสรภาพกลับมา เราเลยยื้อเวลาให้นานที่สุด เพื่อเสพความสุขเล็กๆ น้อยๆ แม้จะต้องแลกด้วยสุขภาพก็ตาม แต่ราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการแก้แค้นครั้งนี้ แพงระยับเลยนะครับในโลกทุนนิยม เพราะช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน คือช่วงเวลาทองของนักการตลาดครับ คุณสังเกตไหมครับว่าโปรโมชั่น Flash Sale แคมเปญ เก้าจุดเก้า หรือ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด มักจะเริ่มตอนเที่ยงคืน
ทำไมต้องเที่ยงคืน เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่สมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ของคุณอ่อนล้าถึงขีดสุดครับ ภาวะนี้เรียกว่า decision fatigue หรือความล้าจากการตัดสินใจ เมื่อสมองส่วนเหตุผลหมดแรง will power หรือพลังใจในการยับยั้งชั่งใจของคุณจะเหลือศูนย์ ป้ายลดราคาหรือคำว่าเหลือ สอง ชิ้นสุดท้าย จะทรงพลังขึ้นมหาศาลในตอนตีหนึ่ง นิ้วคุณจะกดสั่งซื้อของที่คุณไม่ได้อยากได้ เพียงเพราะสมองส่วนอารมณ์มันตะโกนว่า ฉันสมควรได้รับรางวัลจากความเหนื่อยยากมาทั้งวัน แล้วในสนามการลงทุนล่ะครับ อาการนอนดึกเพื่อแก้แค้นส่งผลให้เช้าวันถัดมา คุณกลายเป็นนักลงทุนที่เปราะบางที่สุดครับ คุณจะมีความอดทนต่ำ รอคอยไม่เป็น และที่อันตรายที่สุดคือ คุณจะเสพติด high risk high return เพราะสมองที่ขาดการพักผ่อนจะโหยหาโดปามีน โหยหาความตื่นเต้นเพื่อมาปลุกให้ตัวเองตื่น คุณอาจจะเผลอไล่ราคาหุ้นที่กำลังวิ่งแรง หรือกระโดดเข้าใส่เหรียญคริปโตตามกระแส เพียงเพื่อต้องการความรู้สึกวูบวาบมาชดเชยความง่วง และนั่นแหละครับ คือจุดจบของพอร์ตการลงทุน แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะเมื่อเราซื้อของมาเต็มบ้าน ซื้ออุปกรณ์การนอนมาเต็มห้อง แต่เราก็ยังนอนดึกเหมือนเดิม เราจะทำยังไงกับของพวกนั้น ทิ้งก็เสียดาย เก็บไว้ก็เจ็บใจ ความรู้สึกนี้แหละครับ ที่จะนำไปสู่กับดักทางการเงินที่แก้ยากที่สุด เราจะไปคุยกันต่อเรื่องต้นทุนที่จมลงไปในที่นอน
ลองกวาดสายตาดูรอบๆห้องนอนของคุณตอนนี้สิครับ มีอะไรบ้างที่คุณซื้อมาเพื่อหวังว่าจะช่วยให้นอนหลับ หมอนราคาใบละหลายพันที่วางกองอยู่ นาฬิกา Smartwatch ที่ชาร์จอยู่หัวเตียง ขวดน้ำมันหอมระเหยที่เปิดใช้ไปแค่ครั้งเดียว หรือคอร์สทำสมาธิออนไลน์ที่คุณสมัครรายปีทิ้งไว้ รวมๆมูลค่าแล้ว อาจจะหลายหมื่นหรือแตะหลักแสนบาท แต่คำถามคือ คืนนี้คุณหลับดีขึ้นหรือยัง ถ้าคำตอบคือยัง ทำไมคุณถึงไม่หยุดซื้อ หรือทำไมคุณถึงไม่เลิกใช้วิธีเดิมๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SunkCostFallacy หรือกับดักต้นทุนจมในเวอร์ชั่นห้องนอนครับ นี่คืออคติทางจิตวิทยาที่บอกว่า มนุษย์เรามักจะเสียดายสิ่งที่จ่ายไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลาหรือความรู้สึก จนทำให้เราไม่กล้าล้มเลิก หรือเปลี่ยนวิธีแม้จะรู้ว่าทางที่เดินอยู่มันไม่ work ก็ตาม ในบริบทของ Sleep Economy ยิ่งคุณจ่ายเงินซื้ออุปกรณ์การนอนไปมากเท่าไหร่ คุณยิ่งกดดันตัวเองว่าคืนนี้ฉันต้องหลับให้คุ้มกับเงินที่จ่ายไป คุณจะพยายามข่มตานอนบนหมอนราคาแพงใบนั้น ทั้งที่มันอาจจะสูงเกินไปจนทำให้คุณปวดคอ แต่คุณไม่กล้าเปลี่ยนกลับไปใช้หมอนใบเก่าราคาถูก เพราะเสียดายเงิน ความคิดที่ว่าอุตส่าห์ซื้อมาแพงเดี๋ยวมันก็คงดีขึ้นเอง คือโซ่ตรวนที่ล่ามคุณไว้กับความทุกข์ทรมาน และยิ่งกดดัน คอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดก็ยิ่งหลั่ง ตาก็ยิ่งสว่าง กลายเป็นวงจรอุบาทว์ที่ไม่รู้จบ พฤติกรรมนี้เหมือนแกะออกมาจากพฤติกรรมของนักลงทุนที่ติดดอยเลยครับ คุณซื้อหุ้นตัวหนึ่งไปในราคาที่สูง ด้วยความหวังว่ามันจะเติบโต แต่พอมันร่วงลงมาพื้นฐานเปลี่ยน ข่าวร้ายรุมเร้า แทนที่คุณจะยอมรับความจริง ยอม cut loss คือรักษาเงินต้นไว้ คุณกลับทำในสิ่งตรงกันข้าม คุณเริ่มถัวเฉลี่ยขาลง ซื้อเพิ่มเข้าไปอีก ด้วยเหตุผลเข้าข้างตัวเองว่า เดี๋ยวมันต้องเด้ง หรือราคานี้ถูกมากแล้ว ทั้งที่ลึกๆแล้ว คุณแค่ไม่ยอมรับว่าคุณตัดสินใจพลาดตั้งแต่ไม้แรก คุณยอมให้เงินจมหายไปเรื่อยๆ เพียงเพราะเสียดายเงินก้อนแรกที่เสียไป การถมเงินลงไปในพอร์ตเน่าๆ ก็เหมือนการถม gadget ลงไปในห้องนอนของคนที่นอนไม่หลับนั่นแหละครับ มันแก้ปัญหาไม่ได้ ถ้าเราไม่กลับมาแก้ที่รากฐาน แล้วทางออกคืออะไร ถ้าเงินซื้อการนอนไม่ได้ และการดันทุรังก็มีแต่เจ็บตัว เราจะหลุดพ้นจากวงจรนรกของ Sleep Economy และกับดักการลงทุนนี้ได้อย่างไร คำตอบอาจจะอยู่ที่การลบมากกว่าการบวกครับ ผมจะพาคุณไปสู่หนทางแห่งการ DopamineDetox การล้างพิษสมองที่จะช่วยคืนทั้งการนอนหลับ และคืนสติในการลงทุนให้กับคุณ
จากที่เราคุยกันว่าเราพยายามถมเงินและสิ่งของลงไปเพื่อแก้ปัญหาการนอน ยิ่งถม ยิ่งเครียด ยิ่งจ่าย ยิ่งตื่น ถ้าอย่างนั้นทางออกจริง ๆ คืออะไรกันแน่ คำตอบอาจจะฟังดูขัดใจสายช็อปหน่อยนะครับ เพราะทางออกไม่ใช่การบวกเพิ่ม แต่มันคือศาสตร์แห่งการลบครับ ในทางจิตวิทยาและประสาทวิทยา สมองคนเราในยุคปัจจุบันไม่ได้ขาดแคลนสิ่งกระตุ้น แต่เรากำลัง overdose หรือได้รับโดปามีนมากเกินขนาดต่างหาก แสงสีฟ้าจากมือถือ ตัวเลขราคาหุ้นที่วิบวับ คอนเทนต์ที่ไหลผ่านตาเราวินาทีละเรื่อง สิ่งเหล่านี้ทำให้สมองเราตื่นตัวตลอดเวลา เหมือนหนูติดจั่น ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การซื้อโคมไฟราคาแพง แต่คือการทำ DopamineDetox ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ คืนนี้ลองเอาทีวีออกจากห้องนอน เอามือถือไปชาร์จไว้นอกห้อง ถอดนาฬิกา Smartwatch ออก ให้เหลือแค่ตัวคุณกับความมืดและความเงียบ แรก ๆ คุณจะรู้สึกกระวนกระวาย รู้สึกเบื่อ รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือสัญญาณว่าสมองกำลังลงแดง แต่ถ้าคุณผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ ความน่าเบื่อนั่นแหละครับ คือยาวิเศษขนานแท้ ที่จะกล่อมให้สมองส่วนอารมณ์ สงบลง และเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท แนวคิดเรื่องความน่าเบื่อนี้เป็นกุญแจสำคัญสู่ความมั่งคั่ง ในโลกการลงทุนเช่นกันครับ จอร์จ โซรอสพ่อมดการเงินระดับโลก เคยกล่าวไว้ประโยคหนึ่งที่เจ็บแสบมากครับ เขาบอกว่า ถ้าการลงทุนของคุณมันสนุก ถ้าคุณรู้สึกตื่นเต้นทุกวันที่ดูกราฟ แปลว่าคุณน่าจะกำลังเสียเงินอยู่ เพราะการลงทุนที่ดีจริง ๆ แล้วมันน่าเบื่อ
การลงทุนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่คือการทำเรื่องซ้ำๆเดิมๆครับ มีวินัย ซื้อ ดี ซี เอ ตามแผน ถือครองสินทรัพย์ดีๆ ในระยะยาว ไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอ ไม่ต้องตื่นเต้นกับข่าวลือรายวัน คนที่พอร์ตโตที่สุด มักจะเป็นคนที่อยู่เฉยๆให้เป็น เหมือนกับคนที่นอนหลับดีที่สุด คือคนที่ไม่ต้องพยายามนอน แค่ปล่อยให้ร่างกายทำหน้าที่ของมัน ดังนั้นในคืนนี้ ผมท้าทายให้คุณลองทำอะไรที่น่าเบื่อดูครับ อ่านหนังสือเล่มหนาๆ นั่งมองหน้าต่างเงียบๆ หรือแค่หายใจเข้าออกช้าๆ เลิกเสพความตื่นเต้นจากหน้าจอก่อนนอน แล้วคุณจะพบว่าทั้งสุขภาพการนอน และสุขภาพการเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อคุณเริ่มตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป แต่เดี๋ยวก่อนครับ การรู้ทฤษฎีคือเรื่องหนึ่ง การนำไปปฏิบัติจริงเพื่อให้เกิดความมั่งคั่งที่ยั่งยืน คืออีกเรื่องหนึ่ง ในช่วงสุดท้าย ผมจะสรุปสูตรสำเร็จกฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่จะช่วยกู้คืนเงินหมื่นที่คุณเคยเสียไปกับค่าโง่ และเปลี่ยนมันเป็นพลังแห่งความมั่งคั่ง ห้ามพลาดนะครับ
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Sleep Economy ธุรกิจขายการนอน ตลอดที่ผ่านมาเราได้เห็นภาพลวงตามายามากมาย ตั้งแต่หมอนยางพาราเกรดนาซาไปจนถึงกับดักของนาฬิกาอัจฉริยะที่ทำให้เราประสาทกิน เราเห็นแล้วว่า ความพยายามซื้อความง่วงด้วยเงิน มักจะจบลงด้วยการเสียทั้งเงินและเสียทั้งสุขภาพ บทสรุปของเรื่องนี้ ผมอยากฝากข้อคิดที่สำคัญที่สุดไว้ครับ นั่นคือ การนอนหลับที่มีคุณภาพ คือสินทรัพย์หรือ asset ที่มีค่าที่สุดที่คุณเป็นเจ้าของได้ฟรีๆ เมื่อคุณนอนหลับดี สมองส่วนหน้าของคุณจะกลับมาคมกริบ คุณจะมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณจะมีความอดทนต่อความผันผวนของตลาดหุ้นได้ดีกว่าคนอดนอน และที่สำคัญ คุณจะมีความสุขกับดอกผลที่คุณหามาได้จริง ๆ ไม่ใช่หาเงินมาเพื่อเอาไปจ่ายค่าหมอ และนี่คือ actionable takeaway หรือสิ่งที่ผมอยากให้คุณลองนำไปทำทันทีตั้งแต่วันนี้ครับ เพื่อกู้คืนชีวิตและการเงินของคุณครับ ข้อแรก หยุดลงทุนในอุปกรณ์ แต่ให้ลงทุนในวินัย ก่อนจะกดซื้อ gadget ช่วยนอนชิ้นต่อไป ให้ถามตัวเองว่า วันนี้เราลดกาแฟหรือยัง วันนี้เราวางมือถือเร็วกว่าเมื่อวานไหม ถ้าพื้นฐานยังไม่ดี ของวิเศษชิ้นไหนก็ช่วยไม่ได้ครับ เก็บเงินก้อนนั้นไว้ทบต้นในกองทุนดีกว่า ข้อ สอง ใช้กฎ The twenty-four hour sleep on it rule กฎนี้ใช้ได้ทั้งกับการช้อปปิ้งและการลงทุนครับ ถ้าคุณเจอของที่อยากได้มาก ๆ ตอนเที่ยงคืน หรือเจอหุ้นซิ่งที่อยากเคาะขวาสุด ๆ ตอนเปิดตลาด ให้บอกตัวเองว่าขอไปนอนก่อนหนึ่งคืน ถ้าตื่นมาพรุ่งนี้เช้าแล้วยังอยากได้อยู่ ค่อยซื้อ เชื่อไหมครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความอยากจะหายไปพร้อมกับการนอนหลับที่ดี วิธีนี้จะช่วย save เงินในกระเป๋าคุณได้ปีละหลักหมื่นหลักแสนแน่นอนครับ และข้อสุดท้าย ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ อย่าเป็น Orthosomnia ทั้งการเงินและการนอน คืนไหนนอนไม่หลับก็ช่างมัน พอช่วงไหนจะแดงบ้างก็ปล่อยมัน ชีวิตและการลงทุนคือเกมยาวครับ อย่าแพ้ภัยตัวเองเพียงเพราะความกังวลชั่วคราว ขอบคุณที่ติดตามฟังซีรีส์นี้นะครับ ผมหวังว่าคืนนี้คุณจะวางมือถือลง ปิดตาลงด้วยความสบายใจ และตื่นมาพบกับความมั่งคั่งที่แท้จริง ที่เริ่มต้นจากการนอนหลับที่ดี ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่เจาะลึกพฤติกรรมมนุษย์ผ่านเลนส์การเงินแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องคิดยังไงก็เงินไว้ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์นี้ ราตรีสวัสดิ์และขอให้พอร์ตของคุณเติบโตไปพร้อมกับการพักผ่อนที่ดีครับ สวัสดีครับ